สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ มาแล้วสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ซึ่งจะแข่งขันกันในปีนี้นะครับ วันที่ 23 กันยายนถึง 15 ตุลาคมที่ประเทศโปแลนด์และเนเธอร์แลนด์สำหรับผลการจับสลากล่าสุดนะครับ ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาวไทยของเราอยู่กลุ่ม B ร่วมกับทีมโปแลนด์เจ้าภาพตุรกี โดมินิกัน เกาหลีใต้ และโครเอเชียที่มาแทนรัสเซียในรายการนี้นะครับ แฟนวอลเลย์บอลก็มองว่าทุกทีมมีสิทธิ์แพ้ชนะกันได้หมดเลย เพราะว่าแฟนๆมองว่าเป็นสายที่ไม่ค่อยหนักมากสำหรับทีมชาติไทยของเรา เพราะไทยสามารถเอาชนะทุกทีมเลยก็ว่าได้ แต่ก็ต้องมารอดูกันที่หน้างานนะครับว่าใครเหนือกว่าใครครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยนั้นก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนะครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย โดยในนัดแรกนะครับทีมชาติไทยจะประเดิมสนามเจอกับทีมชาติตุรกี ในวันที่ 24 กันยายน 2022 ในเวลา 18 นาฬิกาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ และก็นัดต่อไปก็จะพบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันที่ 28 นะครับ ถือว่าทีมชาติไทยของเราหยุดไป 3 วันเลยนะครับ เจอกับทีมชาติโปแลนด์ในวันที่ 28 กันยายนเวลา 01:30 นาทีครับ โดยในนัดนี้โปแลนด์จะเป็นเจ้าภาพ นัดต่อไปก็จะพบกับทีมโครเอเชีย ซึ่งมาแทนรัสเซียในรายการนี้ ทีมชาติไทยของเราจะเจอกันกับโครเอเชียในวันที่ 28 กันยายนเวลา 19 นาฬิกา เจ้าภาพก็เป็นโปแลนด์เหมือนกันนะครับ ต่อด้วยนัดต่อไปในวันที่ 29 กันยายน ทีมชาติไทยจะประเดิมสนามเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ ที่โปแลนด์ในเวลา 19 นาฬิกา และนัดสุดท้ายนะครับ ทีมชาติไทยจะประเดิมสนามเจอกับทีมชาติโดมินิกันในเวลา 19 นาฬิกาเหมือนกันที่โปแลนด์ครับ และนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย ในศึกชิงแชมป์โลก 2022 ที่โปแลนด์และเนเธอร์แลนด์นะครับ ครับก็จบกันแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ